สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> คุณแฟนมาช่วยเก็บผักค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณแฟนมาเก็บผักด้วย <laughs> น่ารักดี เราเดินขึ้นเขา ดูนี่สิคะ แกพายกระเป๋าเป้ เมื่อสิกันดิ แกพายกระเป๋าเป้ของยายเพ็ญค่ะ <laughs> น่ารักดีค่ะ <laughs> แกวันนี้เป็นวันหยุดเลยมาเดินเที่ยวด้วยกันค่ะ แต่แกเหนื่อย แกไม่ได้เดินบ่อยเหมือนยายเพ็ญ เดี๋ยวยายเพ็ญขอเก็บผักก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ยดูยอดมัน มันอวบมันอ้วน ว่าจะไม่เอามันก็อดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูยอดมัน อ่อนๆเลย หักเปาะหักเปาะเลย อดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็แก่ทิ้ง เอาไปหั่น ว้ายมันกรอบมันกรอบ นี่ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เอาไปทำเป็นชากินหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นเอาไปตากแห้ง ใส่ตู้เย็นสดๆแล้วมันไม่มีที่ค่ะ ไม่มีตู้แช่ งามมากๆเลย ให้แกถือผัก <laughs> ให้แกถือผักให้ดูว่ามันงามแค่ไหน น่ารักจังเลยมาเก็บผักด้วย ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> ยายเพ็ญจะมาเดินเก็บผัก <laughs> แกก็อยากจะมาด้วย เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็เลยเป็นการดี แกได้ออกกำลังกายด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่าสงสารแกเหนื่อย แกทำงานแกไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนยายเพ็ญเนาะ แกก็พักอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เดินหน่อยแล้วก็ยืนพัก เดินหน่อยแล้วก็ยืนพัก <laughs> ขาขาวขาวขาวยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะเนี่ยเนี่ยยั่วยวน <laughs> ตอนนี้ยายเพ็ญนำหน้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้เดินอยู่ข้างหลัง <laughs> เดินไปเดินมาแกพักบ่อย ยายเพ็ญเลยแซงค่ะ <laughs> โลกนี้เป็นของเรา <laughs> โลกของเรา คือการเที่ยวป่า ออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆจะบอกว่าแกเหนื่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดินไปก่อนเลยค่ะ เหนื่อยมาก เพราะว่าขึ้นเขามาเดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ ให้ดูย้อนหลังค่ะ ฟังดู ยายเพ็ญก็หอบเหมือนกันค่ะ ขึ้นมาจากทางนี้ เราอยู่ข้างล่าง แกนั่งพัก <laughs> เดี๋ยวเอาส้มมาปอกกินค่ะ เดี๋ยวจะไปกินส้ม กับแกแล้วก็คูล่าขวดหนึ่งแบ่งกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> คุณตาคุณยาย เอาส้มมาด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาโค้กมาขวดหนึ่ง <laughs> นี่เนี่ยพุทธี
Appelsin er på thai, Og appelsin på thai. Oransje.
ส้ม
Som.
จะถามว่า
På kniv, eller?
มีนี่ใช่ไหม
Ja.
ฮะ โอเคลุสฮะ
Ja, det
ใช่
ja.
อี อาชิกุ แกถามหา ไอ้มีดจะปอกไม่ต้องปอกแล้วยายเพ็ญแกะมาแล้วเรียบร้อย ลมนิดหน่อยค่ะ แต่แกใส่ ขาสั้น อันนี้ก็เป็นปุ๋ย เวลาเหนื่อยๆนี่ก็เพื่อนๆ ดมค่ะหอม หอมมาก หอมหอมหอม เอามา3 ลูกค่ะ ปอกมาแล้วแกะมาแล้ว <laughs> กินส้มด้วยกันค่ะ แกะได้ไหมคะ อุ้ยเห็นไหมนี่เลอะ มาจะแกะให้มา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  อุ้ยผู้ชายทำอะไรก็ ไม่คล่องแคล่วเหมือนผู้หญิง สู้ผู้หญิงเราไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ถนัดใครถนัดมันดู เลอะกางเกงหมดเลย ลูกชาย <laughs> อุ้ย
Takk.
Let's go. แล้วส้มสดๆเนี่ยเอา ไว้ในปากก็ได้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นปุ๋ย กินด้วยกันเลยค่ะ <laughs> ยั่วยวนค่ะ กินส้ม ยั่วเพื่อนๆเล่น คนมีความรัก พูดได้ ไม่ใช่ รู้คำเดียวคำว่ารัก
พูดไทย
พูดไทย พูดไทยนะ เขาพูดไทยนะ
พูดไทยนะ
พูดไทยนะ
Hva sier jeg for noe?
Du må snakke thai. Fordi de skjønner ikke norsk. บอกให้แกต้องพูดไทยนะ เขา Den er ikke så veldig fersk. เดี๋ยวต่อค่ะเพื่อนๆได้ขึ้นไปต่อ พักกินส้มลูกหนึ่ง Good.
Nei, jeg kasta det der greiene der. Nei takk, Ben. Jeg er fornøyd. Det er godt, men
นั่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มองลงไปข้างล่าง มันเป็นเมืองค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นภูเขาฝั่งตรงข้าม แม่น้ำตรงกลาง แล้วก็เมืองทั้งสองฝั่ง แม่น้ำ เขาฝั่งนี้ เขาฝั่งนู้น ทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปุ๋ยของป่าค่ะ ปุ๋ย Gjødsel.
Gjødsel i naturen.
ต่อแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินต่อเลยค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ได้เลย
Cola Light.
เป็นอะไรจะ เดินต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ไปชมวิวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมวิวย้อนหลังค่ะ สวยงามไหมคะวิวฝั่งนู้นค่ะ แล้วเราก็นั่งบนนี้แล้วเราก็จะเห็นได้ชัด แต่อยู่ในกล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัดเหมือนกับนั่งค่ะเพื่อนๆ เดินต่อค่ะ ทางนี้ทางที่เราจะไปค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มีคนมาเดินในป่าด้วยค่ะ คนประเทศนี้เขาดูแลสุขภาพดี จะเฒ่าจะแก่จะเด็กจะหนุ่ม ว่างเขาก็มาเดินเพื่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญยืนพัก ให้แกแซงไปหน่อยคราวนี้ เดี๋ยวยายเพ็ญก็แซงกลับ แซงกันไปก็แซงกันมา ก็ไม่ต้องไปไหนกัน <laughs> ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> โหผักเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักเยอะมากเลยค่ะ ดูผักสะเดาสิคะ ยอดอวบอวบนี่ โอ้ย เยอะ ที่ เห็นน่ะ ส่วนมากผักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆกินได้ กินได้ไม่ทุกอย่าง แต่ผักเยอะค่ะ เยอะมาก อยู่ที่เมืองนี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่า ประเทศเขาไม่กิน ประเทศเรามากินค่ะ กินของป่า ของสงวน <laughs> ต้นไม้สงวนที่เขาปลูกเอาไว้ คนไทยก็มากินค่ะเพื่อนๆ <laughs> คนนอร์เวย์เขายังไม่รู้เลย ผักเยอะค่ะ ยอดอ่อนๆ เดินไปด้วย เก็บผักไปด้วย ไปไกลแล้วค่ะยายเพ็ญมัวแต่เก็บผัก ยืนเก็บผักแป๊บเดียว ไปไกลละ เขาบอกว่าจะ พาไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าหน้าร้อนจะมีคนมาว่ายน้ำ แล้วก็ มานอนตากอากาศกันค่ะ หรือว่า นอนเอาแดด โอ้ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆถึงแล้ว แม่น้ำที่ยายเพ็ญพูด ไม่คิดว่าจะถึงไว เราก็เดินมาถึงยอดเขาเลยค่ะ เห็นแม่น้ำ แต่ตอนนี้น้ำมันเย็นอยู่ค่ะเพื่อนๆ คนอื่นอาบได้แต่มันหนาวน้ำเย็นเจี๊ยบ ยายเพ็ญไม่อาบหรอกค่ะ อุ้ย นี่มีครอบครัว มาตกปลาก็มี มาย่างนั่นย่างนี่กินก็มีค่ะเพื่อนๆ โอ้อันนี้มันเป็นแม่น้ำเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ป่ากับแม่น้ำไม่สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เขาก็มา กับครอบครัวมาปิกนิกกันค่ะ ในยามวันหยุดค่ะ มาตกปลามั่งอะไรมั่ง เขาเอาเครื่องมาตกปลาด้วยค่ะ มีที่นั่งเล่นด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะเสี่ยงทายนะคะเพื่อนๆอุ้ยเอ้ยยายเพ็ญเจอพอดีเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะเสี่ยงทายก็จะเจอสี่แฉกคือลัคกี้ค่ะยายเพ็ญก้มลงเจอสี่แฉกค่ะเพื่อนๆโชคดีค่ะ เห็นไหมคะสี่แฉก เพราะว่าเอ้ยยายเพ็ญจะเก็บไปด้วย ปกตินี้มันจะมีแค่สามแฉกสามแฉกค่ะ สี่แฉกนี่จะหายากมากเลยค่ะ อุ้ยมากับแฟนเห็นไหมคะโชคดีอุ้ยมันมีสามแฉกอย่างนี้ แต่ที่ลายนี้มันไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆยายเพ็ญเพิ่งเคยเห็นค่ะ ปกติมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็ไม่มีลายค่ะ แต่อันนี้มันมีลาย แต่ที่สำคัญที่สุด คือยายเพ็ญเจอสี่แฉกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ อันนี้พูดก็พูดว่าครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ยายเพ็ญเจอสี่แฉกค่ะ เขาเรียกว่าคนไหนเจอสี่แฉกอย่างเงี้ย โชคดีเขาบอกว่าอะไรนะ โชคดีแล้วก็ lykke ภาษานอร์เวย์เนาะ เฮ้ยได้ไหม ยังไม่ยายเจอยายเพ็ญเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สี่แฉกค่ะ เห็นไหมคะสี่แฉก โอ้โห double เลยค่ะ โชคดี double เลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ยายเพ็ญเจอสี่แฉกนะคะ เขาบอกว่า ถ้าใครอยากจะเสี่ยงทาย ขอพรอะไรให้มันได้ก็ให้เจอสี่แฉกก่อน ยายเพ็ญเจอแล้วค่ะสองก้านเลยค่ะ เดี๋ยวขอเด็ดก่อนนะคะ สี่แฉกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไปให้แกดูค่ะ น่ารักดี เดี๋ยวจะเอาใบอันนี้ไปให้แกค่ะ <laughs> ไปให้แกดูว่าเราโชคดีแล้ว โชคดีแล้วโชคดีแล้ว ได้สี่แฉกเสี่ยงโชค ฮะ
Ja.
นี่ สี่แฉกเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่เป็นไหมหนึ่งสองสามสี่
Ja.
สี่แฉกแล้วอันนี้ก็
Ja.
สี่แฉกเห็นไหมเขาเรียกว่าสี่แฉก
Ja.
หนึ่งสองสามสี่
Ja.
ย
Er ikke det som er vanlig?
ไหน เขาบอกว่า
Sikker?
สี่อันนี้มันธรรมดามากไม่ใช่สามอันธรรมดาสามอันหวานดิธรรมดา
Sikker?
Ja สี่แฉก det er spesielt det er lykke.
Ja.
Det er lykke.
Bra, det.
Vi vinner lotto. ฮะ โอ้ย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  ไม่เคยเจอเลย แกยังจำไม่ได้เลยว่าสามแฉกหรือสี่แฉกโชคดี สี่แฉกโชคดี โชคดี
โชคดี
โชคดี รับแกไว้ก่อน
Skal du ut på øya en tur, eller? Før vi
เนี่ย แกอยากกินโอ้ยสวยสวยเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆ เนี่ย จองแกแล้วค่ะ ไม่ให้ใครแล้วค่ะ จองเอาไว้แล้ว โชคดีโชคดีค่ะ <laughs> โอ้ยเราเดินไปที่สะพานกันค่ะเพื่อนๆ เป็นเกาะเล็กๆค่ะ เดินมาดูเกาะอุ้ยน้ำใสหนองแหนงเลย
God dag, Sven.
อุ้ยน้ำใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นก้นบึ้งเลยค่ะ เห็นก้นบึ้งเลย ข้ามสะพานกันค่ะเพื่อนๆ ข้ามสะพานไปเกาะค่ะ ลมวอดๆค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ เสียงลมมันเข้ากล้องนิดนึง เกาะเล็กมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ เสียงคนเดินป่าเยอะอยู่ค่ะ บางคนเขาก็มาตกปลากันค่ะ ที่นี่สำหรับ ว่ายน้ำแล้วก็ก่อฟืน เขาย่างนั่นย่างนี่ บางคนก็เอาอาหารมาย่าง บางคนเขาตกปลาได้ เขาก็ย่างปลา สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขค่ะ ได้ใบ ฟีดเคลเวเนาะ ได้ใบเคลเว ใบแห่งความโชคดีค่ะ และขอให้เพื่อนๆโชคดีด้วยกันทุกคนทุกคนค่ะ มีความสุขค่ะ ได้ออกมาเดิน โดยเฉพาะเดินกับคุณแฟน ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> เคยพูดแต่คนเดียวแล้วแกไม่พูดไทยเนาะ น้ำใสมากเลย ใสใสค่ะ แต่เย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ได้ค่ะ ได้อีกแล้ว4แฉกค่ะเพื่อนๆ ให้ดูค่ะ เอามาประดับเสื้อ <laughs> ยายเพ็ญแกมีสอง ช่อ ยายเพ็ญมีช่อใหญ่ ช่อหนึ่งไปเลย โชคดีโชคดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> แกยืนรออยู่ข้างบน โอ้ยายเพ็ญมัวแต่เก็บผัก และทางมันชันมากค่ะเพื่อนๆ ชันมาก เหนื่อยค่ะ เหนื่อย ถ่ายถนนให้เพื่อนๆดู แกก็ยืนรอค่ะ ยืนรอด้วยความอดทน <laughs> ยายเพ็ญมัวแต่เก็บผักอยู่ เข้าป่าเข้าดงด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ปีนเขาค่ะ <laughs> สนุกเป็นการออกกำลังกาย ฝึกปอดค่ะ <laughs> ต้องเดินดีๆนะคะเพื่อนๆ มัน ลื่นค่ะ เพราะว่าหินมันเปียกเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ แห้งมานาน ฝนเริ่มจะตกเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะ เดินต้องระวัง โอ้ยหนุกค่ะ ปีนไปด้วย เก็บผักไปด้วยค่ะ อุ้ยยายเป็นหอบ ตอนนี้ก็พักผ่อนที่คาเฟ่ค่ะ ดื่มกันคนละแก้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ให้ดื่ม ให้ช่วยดื่มไม่ได้ค่ะ ก็ห้ามช่วยดื่ม ยายเป็นขอเอียง พักผ่อนกับแกค่ะ อากาศดีแต่หนาวค่ะเพื่อนๆ ลมจัดมากเลย พอดีมานั่งตรงที่ว่ามันมีหลังคาค่ะ แล้วก็มีข้างฝา เป็นกำบังลมให้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศสิคะ บนยอดเขาค่ะ อยากจะนั่งข้างนอก ชมบรรยากาศ แต่มันหนาว ทนลมหนาวไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ มีความสุขค่ะวันนี้ คุณชายหรือคุณแฟน มาเดินบนเขาด้วย ยายเพ็ญไม่ต้องเดินคนเดียวค่ะ เก็บผักไปด้วยค่ะเพื่อนๆ มีความสุขค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ แต่ลมแรงน่าดูเลยค่ะ อันนี้เป็นเมืองที่ยายเพ็ญอยู่ค่ะ กำลังเดินลงไปค่ะ